เอาเริ่มเลย สวัสดีครับนี่ช่องพลายแก้วตังๆนะครับที่ได้ โล่เงินมาแล้วครับโล่เงินเดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับว่าเป็นยังไง แก้วนะครับ นี่นะครับดูสิ นี่คือใบ YouTube นะครับ YouTube โล่เงินนะครับ ไหนเนาะ โอ้ ดีใจนะครับดีใจ โล่เงินโมทาย YouTube นี่นะครับพลายแก้วตังตัง family นะครับผม หนึ่งแสน sub ได้โล่เงินแล้วนะครับ นี่นะครับผม พลายแก้วพลายแก้วโบสูง โบสูงสูงจับหน่อยจับหน่อยเออเนี่ย สูง โล่เงินนะครับผม กราบขอบคุณนะครับ Fc ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องพลายแก้วตังตัง family นะครับผม ถ้าไม่ได้ทุกท่านคงไม่มีวันนี้นะครับผมได้โล่เงินนะครับขอให้ท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับผมกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับขอบคุณที่ติดตามพลายแก้วนะครับผม